อุ้ยกูถือประแพกูโตมลูกโตมเต่า มานั่งทางนี้แจ่มมานั่งทางนี้ ตุ่มของประตูได้นี่นะ ขอบใจพ่อตู้น้ำเด้อ
ให้เฮา
ให้พ่อมันลูกเขย
เยี่ยว เยี่ยวเยี่ยว
เราแพงลูกเขยเราเราบ่ให้ลูกเรา
ไป ไป แล้วบ่ให้ลูกบ่เราแพงลูกเคย บ่แพงคนแม่ซะเนาะ
นี่
พอบ่
พ่อตู้
เอาให้อีพ่อบ่
ขอบใจพ่อตู้
เอาให้อีพ่อบ่ให้แม่
อ้าวนะลูกโอ้ย
นี่
สิพากันไปไสนี่
ไปเที่ยวบุญ
สบายดีพี่น้อง
ได้เงิน 100,000 ไปเที่ยวบุญสบายดีลุงปั่นอา
สบายดีปะลุงเลยไหม ไปที่เดเธอร์วะ
เออ
จะบ่ซันสบายดี
บ่เขาเป็นไข่เขาเป็นไข่ กล้องเป็นไข่ลุง
ไปนั่งนั่งนั่ง
บ่ตีกล้องเป็นไข่ลุงกล้องเป็นไข่ลุงแนว
ป้ากระเป๋าใหญ่แท้ เงินตาน้อยนะเต็มนี่บ่
ใหญ่แต่กระเป๋าเนาะ เงินแต่น้อยก็ยังบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย
พี่แมวมันอยากไปน้ำจำมือ แค่แสนจำนี่
เงินบ้านนี่ก็หมดแล้ว
เงิน100,000
เงิน100,000ก็เงินพอคอดซ้ำอันนี้ก็ พอคอดให้ยืมก่อน
ยังบ่ได้
<laughs> ยังบ่ได้เงินตัดน้อย
บ่เห็นเจ้าของเลย
ขอบใจหมู่เพื่อนที่ให้ยืมเงินยืมคำพี่น้องเอ้ยโอ้หมู่ก็บ่ได้ไปดอกเพิ่นก็บ่มีไฟเผาเฮือนเผาซานเพิ่นชวนไปอยู่
ก่อนนะอยากไป
เพิ่นก็
เอาเฮ็ดหยังนะโอ้แต่เจียมกับแมว
เห็นว่าลูกเต้า
ไปนะหนาวเนี่ยอยากนอนเนี่ย
อยากไปเที่ยวบุญ
ยังไม่ได้กินข้าวซ้ำพี่น้องเลยไปก่อนกลับมาจังกิน
อยากไปขี่สไลเดอร์พี่น้องเอ้ย ตั้งมกตั้งใจตัดน้อยเสือก <laughs> เจ้าของอ้อยเพิ่นบ่ทันได้มาแต่กดเอาเงินยังอยู่สวรรค์พู้นก็เลยเปลี่ยนเป็นหมื่นพู้นแหละก็หมู่โคเอาเงินให้ยืมก่อนจักแสนพอได้ลูกขี่สไลเดอร์ไปว่าอะไรกะ
มาเลยไป
ว่าแล้วก็ไป
มาเลยปืนมาเลย
ว่าแล้วก็โปยว่าแล้วก็โปย
สิละกระโปย
โอเคพี่น้องฮอดแล้วรถจอดนี่แหละ โอ้วีโก้น่ะก็รถลุงเพิ่น นี่คริสตจักรดงพุง ข่าวประเสริฐเมืองสระบุรี ฮอดแล้วพี่น้อง เชิญเด็กย่างเข้าไปก่อนเลย นี่บรรยากาศในงานพี่น้อง บรรยากาศในงานพี่น้องประมาณ แต่คนก็หลายอยู่
มาซื้ออันนี้ มีมาเปลี่ยน
นี่ก็ขายเสื้อผ้าพี่น้อง อันดับแรก มาสไลเดอร์ก่อนพี่น้อง นี่ ไป ยายขี่สไลเดอร์อันนี้วะขี่รถไฟวะ บ่ยายขี่รถไฟวะ ฮะ หน้าตาคือกันนะ หน้าก็คือกันนะ
ยกไปใส่ไว้ด้วยนะโอ้โห
เท่าไรเนี่ย คนละเท่าไร คนละ10บ่ฮะ คนละ15อันนี้ได้ซะอันนี้ จักคนสี่คนบ่ สี่คน30บ่ได้บ่นี่น้อยนี่ได้บ่ อันนี้นี่น้อยนี่ได้แล้ว ฮะ แจ็คต่างหากเลยติ แจ็คจ่ายเลยติ น้องเด้อ พอไปเฮือนปลาเสี่ยวนี่หนึ่งเด้อ ไปเฮือนปลาเสี่ยวแว่นจังไหนพอมาเอาเด้อ เห็นบ่ เกิบได้ซะเกิบได้เกิบเหียได้ เก็บไปไหมลูกเก็บไป
มาเกิดมา เชียร์กับไก่นะ
บาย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  บายบาย บายบาย ยายยายเนาะ ขี่รถไฟ ลงลง ส่งเด็กๆไปขี่สไลเดอร์แล้วก็มาเฮือนเสี่ยวพี่น้องเอ้ยบัดนี้ <laughs> บ่แม่นดงธรรมดาเด้ดงเสี่ยวนี่ดงปืดได้ เนาะ
ดงงามได้
ดงออได้นี่
ก็ดงเอาพุดอยู่เด้อ
ใส่ไปแล้วกระต้มกระเต็มเฮายังอยู่บ่โอ้ยังอยู่เนาะ
ยังอยู่เชียว
ลูกชายเฮ็ดข้าวต้มมาหาคลิป นั่นก็
ขึ้นบ้านเนาะ
หมดเขาอันนั้นก็บ่เห็น
เย็นหนึ่ง
เขาปัก ไหมเห็นเขาอันนั้นก็เขา
เพิ่นไปกินนำกันละเฮือน
มาแล้วว่าบักใหม่กันมาเนาะ
มาเฮือนมาเหมมากินนำกันมื้อเช้านี่นะ
บ่เห็นอยู่พี่
เออบ่ได้มาผีเนาะ
บ่เห็นเนาะ บ่มาบ่เจ้าน่ะมาพี่ หางมาเว้าไปเฮือนเสียเจ้าเด้ว่ะ
เรื่องเมียเสียวเจ้านะ
อย่าแล้วว่าตะแลง <laughs> เดี๋ยว
การนั้นมีความสุขได้มาอยู่นี่เจ้าเบิ่งตะกี้มันต่างได้
นะ มันยาตาน้อยเลยเนาะ <laughs>
เฮ้ย ต่างแล้วได้หน้าแดงแล้วได้ โอ้ยว้าของกินกัน
อาหารพี่น้อง
ข้าวเย็นได้
ได้
ยังซื้ออยู่จะให้จะเก็บ
พูดเลยเชียว
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกัน
ใส่
เจนเกินเชียว
เขาอยากได้ผ้าห่มให้แน่
มามา
กินเลยเชียว
มาไปเสียมา
สบายดีพี่น้อง
ก็
พ่อเฒ่าเอาให้อันนี้นะ
บอกอ่ะ
บ่ได้ไปตัดอ้อยบ่ได้ทำแผลบ่
ตำแผ่นได้ปลูกอ้อยไปแชมอ้อย รถปลูกหันบอก
แม่นจะบอก บ่ออกอีก
ชวนเองบ่
ชวนบริษัทให้แล้ว
ไปแซมอ้อย
รถแปลงต่อได้รถปลูกขนาด
เชียว ยังบ่มีดิน
มามาบัดนี้
เอากิน
มาที่เฮือนไปเล่นกินข้าวเลยเนาะ
เด็กน้อยจนบ่ยอมกินข้าวเลยเด็กน้อยว่าจะขี่สไล
บ่
กินได้
เดอร์
กินเล็กน้อยนะ
กินได้ ข้าวเย็นนะข้าวอุ่น
บ่เป็นหยังคือกันนั่นแหละในเฮือนนะ
เดี๋ยวเนาะแต่เช้าบ่มาเนาะ
ไปตัดอ้อยแล้วบ่ได้อุ่นฮอดข้าวอยู่ในเฮือนนี่คือกัน
โอ้ยบ่เว้าหมู่
มาจนค่ำ
มื้อนี้กิน
เออตัดอ้อยไผ่
พูน
มาเจียวกินน้ำกัน
กินอิ่ม
ตัดอ้อยปลาแจก
หมู่
มัดเท่าไหร่
อยู่เขตพุ่น
มัด 1,200 1,100บ่ได้ฮอด1,200 1,100อยู่พี่ได้เท่าไรเขาตัด
1,200 1,300ก็มี
นี่ ไข่แหละ
พูน
แล้วแต่มันยากมาเชียว
เออ
มันน้ำมันยังมันล่มเนาะ
บ่มันบ่มีคน
มันอึดคนเขาเลือกขึ้นเนาะ
เขาอยากได้คนก็ใครได้จะไหนก็ไปปลูกอ้อยนะ
โบกอ้อยเขาให้ได้
ได้ละแสน
ไร่ละแสน
เออก็พอปลูกแล้วเป็น
มือหนึ่งจากแสนจากหลาย
บางเถื่อก็ได้อยู่แล้วหอดเช้าบางเถื่อก็10ไป
ยินบ่
โอ้ย
อีกตามแต่เอาย่างอ้อยสบายแล้ว
อยู่ดีไม่แห้งพระเจ้าอวยพรอ่ะ
เจ้า
ก็ใส่แหละ
ขอบใจขอบใจขอบใจ
จ้าแล้วก็เจ้าได้บัดนี้
อิ่มแล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> ขอบมกขอบใจหลายๆ เสียมาขึ้นมาแล้วเนาะมันสะแงด
ไปเลยนะบาดนี้นะ
สะแงดอะไรรอเสียเนาะ
อิ่มแล้วก็ไปแล้วบาดนี้
สะแงดอะไรเขาก็จะไม่อยากมาเลยเนี่ยโพดละ
ว่าฮู้แล้วบาดนี้เปิดว่า
มาโลดเขาบอกแหละ
เขาบ่จื้อซัก บอกคันบ่ไปกับผู้นี้เขาบ่จื้อเขามานี่เขาบ่ได้ค่อยเข้าปานใด
ฮะ งามขนาดบ่มันจำนะ
โอ้คักอีนี่ โอ้ขอได้สักนี้ขอดีใจแล้วเสียไว้
มันเย็นแห้งเลย
โอ้ยทำไม่ได้ให้ได้
ไว้จะพอด
มันจำหาจอน
เออตั้งคือกันหมดแล้ว
ตำคล้ายๆคือจอนห่มเนี่ยบ่
มันคนละลายบ่งาม
คนละลายแม่นบ่แต่ว่าตัวนี้เป็นพื้นน้อยบ่
เออ
อ๋อ ອັນເຂົາເອີ້ນພື້ມຫຍັງ? ພື້ມແປດ
ພື້ມເຈັດ ອັນນີ້
ເຈັດເນາະ.
ອໍ ງາມເນາະ.
ງາມ ເຫັນແລ້ວຈອນ.
ເອົາມາແຕ່ບ້ານບໍ່ສ່ຽວ?
ເອີ ເກັບມາແຕ່ບ້ານນີ້ແຫຼະ.
ອັນນີ້ຂອງຈອນນີ້ ໂຕນີ້ຊິເປັນພື້ມ 10 ບໍ່ສ່ຽວ?
ເອີ ໂຕນີ້ 10.
10.
ອັນຄົນລະລາຍ.
ໂອ້ ຄົນລະລາຍ. ແຕ່ໂຕນີ້ອ່ອນເນາະ ສີນີ້ເນາະ.
ພື້ມກະແຈບຄັກເນາະ ພື້ມມັນງາມອີ່ຫຼີ.
ອໍ ລະອຽດເນາະ.
ສະເໝີກັນເລີຍ ລະອຽດເລີຍ ພື້ມນີ້ກະ ເອົາມາຊື້ຢູ່ໃສອີກບັດນີ້ນະ?
ຢູ່ບ້ານພຸ້ນລະພື້ມ.
ໂອ້ຍ ຄັກອີ່ຫຼີ ເຂົາເຮັດລຽບອີ່ຫຼີ.
ຮະ?
ອັນຢາກໄດ້ຕົວໃຫຍ່ ເຂົາບອກຢາກໄດ້ພື້ມ 10 ຫັ້ນ.
ພື້ມ 10 ເນາະ.
ເຮົາກໍຫາເງິນກໍມື້ຊື້ເອົາ.
ເອີ
ພື້ມ 10 ພໍ່ເຖົ້າເຮັດຢູ່ເນາະ ເນາະ ພໍ່ເຖົ້າເຮັດຢູ່ເນາະ ພື້ມ 10 ເນາະ ພໍ່ເຖົ້າເຮັດຢູ່ເດ້ເນາະ.
ພື້ມ 10 ນະ.
ເອີ ເຫັນພໍ່ເຖົ້າເຮັດ ພໍ່ເຖົ້າຖາກ ເຫັນເຮັດແຂ້ວ
ນີ້ ຂ້ອຍດີກວ່າເຮີ້ຍ.
ຮະ?
ພື້ມ 10 ນະ.
ເອີ ອັນໂຕຕ່ຳນີ້ເຫັນພໍ່ເຖົ້າເຮັດໄດ໋ເຮີ້ຍ ເຮົາເຫັນພໍ່ເຖົ້າເຮັດໄດ໋.
ເບິ່ງກ່ອນ.
ຫັກເຍີ ຫັກເຍີກວ່ານີ້ ປືດກວ່ານີ້.
ເມື່ອແຕ່ປີກາຍນີ້ ປີນີ້ຈັກລາວຂາຍໝົດແລ້ວ ແບບລາວເຮັດເອົາຂາຍ.
ເອີ ເອີ
ບໍ່ມີເບີໂທລາວຫັ້ນ.
ຮະ? ມີຢູ່ເບີລາວນະ.
ເອີ
ຖາມລາວໃຫ້ແດ່ກ່ອນ.
ໃຫ້ລາວສັ່ງໃຫ້.
ໃຫ້ລາວເຮັດພື້ມ 10 ໃຫ້ຂ້ອຍ ໃຫ້ຢາກໄດ້.
ແມ່ນແຫຼະ.
ຢາກໄດ້ຜ້າຫົ່ມຫັ້ນນະ.
ກວ້າງເອີຍ ເສຍພີ້ ພີ້ ປືດພີ້ ຊ່ຳນີ້ພີ້. ເອີ
ພື້ມ 10 ນີ້.
ແມ່ນແຫຼະ. ເອີ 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 ເອີ
ລາຍຕາມກັນ.
ລາຍຕາມກັນ ຫາປືນຫ້າງ.
ງາມເນາະ ເສຍເຮັດເນາະ ແຕ່ລາຍເນາະ ສີນັ້ນເນາະ. ເອີ
ໄປເນາະ ມື້ໃດກໍໄປ ມື້ໃດກໍໄປ
ພໍໄດ້ເງິນນະເສຍເນາະ. ເອີ ໂອເຄ.
ໄດ້ເລີຍລູກ.
ໄດ້ແລ້ວບໍ່? ໄດ້ແລ້ວບໍ່? ເອີ ປັນກິນ ປັນກິນ.
ເອົາແລ່ຍາດເລີຍ.
ເອີ ໄປ ໄປຊື້ປືນ.
ໂອ້ຍ ພໍ
ບໍ່ ນະ ກິນປືນ ເອົາໄປ.
ພໍ ພໍ ພໍ
ໄປຊື້ຫຍັງ? ໄປ ໄປຊື້ໄປ. ອັນນີ້ເຂົ້າຕົ້ມເດ້ ນຳໃຜກິນນີ້. ເອົາເນື້ອ ເອົາເດ້ ເຂົ້າຕົ້ມກ້ວຍ ເອົາເຮືອນປ້າເສືອໄປ ໄປ ໄປຊື້ອັນຮອດດອກບໍ່? ຊື້ຫຍັງ? ຊື້ຮອດດອກ ແລ້ວກະຊື້ໝີ່. ຮະ? ນ້ອງລອຍ ນ້ອງລອຍເອົາເຊືອກສະໄລເດີເຂົ້າມາຫາເລີຍ.
ໂອ້
ກະຢ່າເລີຍ ເອົາເມືອເລີຍ ເອົາເມືອເຮັດເຊືອກກຸນແຈເລີຍ. <laughs> ໄປເລາະ ລູກພີ່ຢາກໄດ້ປືນບາດນີ້ ຕາຍຫ່າໂລດ.
ປືນມາຈະໄປກິນບໍ່ລູກ? ລອຍ ຂ້ອຍຢູ່ໃສລອຍເດ້?
ຈັກຢູ່ໃສລະພໍ່ເສືອ? ຮະ? ພໍ່ເສືອໄປໃສ ບໍ່ເຫັນບໍ່? ອັນນີ້ເຂົ້າຕົ້ມມາເດ້ ເຂົ້າຕົ້ມມາລູກ ກິນກັບເຂົ້າຕົ້ມນີ້.
ແມ່ພຸ້ນສະໄລເດີ ເຂົາຜູ້
ໄດ້ໝີ່ ໄດ້ໝີ່.
ຜັກຫຼາຍເນາະ ຢ່າງເນາະ.
5,000 ບໍ່? ໄປຖາມ ໄປຖາມ ຖາມເດີ.
ແພງ ມັນແພງ. ເອົາຕົວນ້ອຍໆ ຕົວ 5,000 ນັ້ນ.
ເທົ່າໃດນີ້? ໂອ້ ຕົວນີ້ເດ້.
ຖືກສຸດແມ່ນຕົວນີ້ 30,000.
ເອົາຕົວນີ້ແຫຼະ.
ຕົວນ້ອຍບໍ່ມີ ເບິດແລ້ວ ໂຕ 15,000.
ບໍ່ມີລູກ ໂຕ 15,000 ໝົດເລີຍລູກ.
ເບິດຮຽບຮ້ອຍ.
ຈັກພັນ?
30.
เฮ้ย กระเป๋า
คันຫູ.
ເຈົ້າບໍ່ເອົາຈ້ະ.
ເອົາ ກໍຊື້ນຳກັນນັ້ນແຫຼະ.
ເອົາ ແພງເດ້ລູກ 10,000.
ເທົ່າໃດຄູ່ໜຶ່ງ? ຮະ?
ຄູ່ 5,000.
5,000.
10,000 ລະໃຫຍ່. ເຈົ້າກໍບໍ່ເອົາຫຍັງຕິ ເຈົ້າກໍເອົາຕ່າງກ່ອນ. ເອົາອີກ ຈະໄດ້ນີ້ ເອົາຄົນລະອັນຄົນລະຢ່າງ ເຫຼືອເງິນ 20,000 ເລີຍ ເງິນແສນປາຍ. ເອົາພຸ້ນຄືເຈົ້າຫຼາຍແທ້ລູກ.
25.
25.
ຮະ? ຜືນ 25,000 ນັ້ນແຫຼະ.
35.
ເອົາໄປຈັບດ້ວຍ.
5,000 ກີບ.
ຈ່າຍແລ້ວໄປ. ເອົາແມ່ ແມ່ນແຫຼະ ແມ່ນແຫຼະ. ໄປ ບໍ່ ໄປ ໄປເມືອໄປ.
ພໍ່ນາງແຈ່ມພຸ້ນເນາະ.
ຮະ?
ບໍ່ໄດ້ເງິນ 10,000 ແລ້ວ ບໍ່ຊື້ກະເປົາແມ່ທວງວ່າ ເອົາ ເຈົ້າໄປຫຍັງລູກ?
ຊື້ຫຍັງແຫຼະ?
ຊື້ຫຍັງກະຕິ.
ໄປເມືອ ເມືອ ເມືອ ໜາວລະ ໄປພີ່ໄປ. ໄປເມືອ.
ມັນຕົກຕ່ຳ
ຍັງ ຍັງ
ມັນຕົກຕ່ຳຕາຍມັນອີ່ຫຼີເດ້ກີ້ນີ້.
ບໍ່ຢາກເມືອບໍ່?
ໂອ້ຍ ໜາວໆ ຕາຍແມ່ງສັ່ນເລີຍ.
ບໍ່ຢາກເມືອບໍ່? ໄປເມືອເຮັດຢູ່ເຮືອນລູກພີ່ນີ້ ລູກພີ່ນີ້ກະລໍ້ໄປເທົ່າໃດ 25,000 ຫຼື 30? ເອົາກາວຕິດລູກ ເອົານີ້ມາຕິດ ເຈົ້າບໍ່ເລືອກເອົາ ອາດຊິມີບັນຫາຫຍັງສັກຢ່າງ ປົກກະຕິມັນລັອກໄດ້ເດ້. ເມືອເບິ່ງຢູ່ເຮືອນ ເມືອເບິ່ງຢູ່ເຮືອນໄປ ໄປ.
ຫາພຸ້ນມາຕົ້ມຫອມນີ້ນະ.
ເມືອກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້ໜາວແຮງອີ່ຫຼີ ເຢັນຄັກ ເຮີ້ຍ ໄປເດີນທາງພີ່ນ້ອງ.
ມານີ້ແລ່ນມາໃສ່ແລ້ວ
ຮອດແລ້ວ.
ເສຍມາຕົວໜຶ່ງ.
ຮະ ເສຍ ມໍເຕີສັ່ນປຸງແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ຕອນທີໜຶ່ງ ມັນເດີນໄປກະມືດ ມືດດວງນີ້.
ຮອດເຮືອນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ທີມງານກະໜາວ ໜາວແຮງ.
ໜາວ ໜາວ.
ໝາກະແລ່ນໄປນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຕໜຶ່ງ. ເປັບຊີຢູ່.
ມີແຕ່ແມ່.
ລຸງບໍ່ໄດ້ເກືອເຂົ້າບໍ່ມາ ບໍ່ໄດ້ມາອີ່ຫຼີເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ມາ.
ນານ ມື້ອື່ນໄປຫາໝາອີກແລ້ວມື້ອື່ນ ໄປກິນອາຫານຢູ່ໂບດອີກແລ້ວມື້ອື່ນ. ກິນແລ້ວເອົາມາເລີຍມື້ອື່ນ ເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມ ໄປຊິໄປນຳອີກ. ກິນແລ້ວຢູ່ໃນໂບດ ເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມ ຂອງຢູ່ຂອງກິນເອົາມາເລີຍ ຂະໜົມກໍມີ ນອກຈາກເຂົ້າຕົ້ມແລ້ວ ຫໍ່ມາເລີຍ.
ຄືກິນໝົດຫຼາຍເຈົ້າ.
ແຈ່ມໄດ້ຫຍັງແຈ່ມ?
ວ້າ
ບໍ່
ແມ່ໄດ້ແຕ່ຕັ້ງ ໂອ້ ຍັງແວ່ນເດ້.
ເອົາຕັ້ງຄືບໍ່ຊື້ໃຫ້ແຈ່ມນີ້?
ຢາກໄດ້ອັນນີ້.
ຕັ້ງໄດ້ຊະ ຄືບໍ່ຊື້ໃຫ້ລູກຄູນ?
5,000.
ຄືບໍ່ຊື້ຄູນ?
ຢາກໄດ້ນີ້ 5,000 ເລີຍ.
ອ້າວ ກໍຊື້ຕັ້ງອີກ ຄັນຫູແມ່ນ
2,000.
ບໍ່ ອ້າວ ເງິນທອນນັ້ນເດ້ ກໍມີ 5,000 ແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ ເງິນທອນຢູ່ນຳໃຜ? ເຂົາເອົາໄປໂຮງຮຽນ.
ໂອ້ ລູກກໍທາແປ້ງ ແມ່ໄດ້ແປ້ງ.
ເອີ ແມ່
ພຸດທະສິນລໍ້ ພຸດທະສິນໄດ້ປືນ.
ລໍ້ອີແມ່.
ຜູ້ນີ້ນະໝົດຢູ່ເທົ່າໃດ?
30 ພັນ 30
35 ມັນຜູ້ດຽວ ບັກແຈັກ 30. ອີແຈມເທົ່າໃດເຈົ້າ? ອີແຈມ 20 ອີແຈມ 20,000 ຜູ້ດຽວ. ອີລອຍເດ້?
ໝົດເລີຍ.
ຖ້າມີເງິນຫຼາຍນີ້ ຫຼິ້ນເຖິງຄືນເລີຍ.
15.
ຄັນບໍ່ໄດ້ເງິນໝູ່ແຮ່ງຕາຍເລີຍ.
ໝົດ
ແລ້ວເລີຍ.
ດຽວບໍ່ໄດ້ເງິນຕັດນ້ອຍນະລູກ.
ເອົາ 10,000.
110 ພັນ ຈື່ຢູ່ 110 ພັນຕໍ່ເນາະ 15 ພັນເຫຼືອ 10.
ເລໃຫ້ອີກ ເອີຍ.
ອີລອຍນະ
ຂຶ້ນລົດ
ຂຶ້ນລົດອີກ ຈ່າຍຄ່າລົດ.
ແລ້ວຊື້ຂະໜົມໃຫ້ອີກ.
ຍົກພໍ່ແມ່ໄປແລ່ນໄປກິນອັນນັ້ນ.
ແລ້ວບອກວ່າ ມັນຢາກກິນຂອງເຢັນ ຫາກກໍເລີຍວ່າ ເອົາໄດ້ ເລືອກໃຫ້ແມ່ ໝອກບໍ່ເລືອກ ຂີ້ອາຍ.
ອີລອຍຂີ້ອາຍບໍ່? ຂີ້ອາຍ.
ແລ້ວບອກວ່າລູກເຈົ້າຊິເລືອກເລີຍ.
ເລືອກອັນໃດ?
ເຈົ້າຊິເລືອກອັນໃດ? ລາປ້າລຸງໄປກ່ອນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ມ່ວນບໍ່? ມ່ວນບໍ່? ມ່ວນບໍ່ພຸດ? ມ່ວນຢູ່ບໍ່ລອຍ? ມ່ວນບໍ່ລອຍ?
ເອົາມາໄປຖິ້ມແລ້ວບັດນີ້. ໂອ້ຍ ຄິດຮອດມັນເດ້ ຈຳໄວ້.
ລາປ້າລຸງກ່ອນຄລິບນີ້.
ເອີ້ນຊົ່ວໂມງໜຶ່ງແມ່ກັບມາເດີ ໂອເຄເອີຍ.
ລາປ້າລຸງໄປກ່ອນ.
ໃສ່
ໂອ້ ດີໃຈ ໂອ້ຍ
ເຕັມເລີຍພຸ້ນ
ເຕັມເລີຍ ຄາຣາເບວເລີຍ. ອັນນີ້ໃຫ້ແມ່ ໃສ່ກະເປົາໃຫ້ແມ່ນີ້ ກະເປົາແປ້ງຫັ້ນເດ້ ບໍ່ ກະເປົາແປ້ງຢູ່ໃນ
ລາປ້າລຸງໄປກ່ອນຄລິບນີ້ ຂໍຕົວຫຼັບນອນກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມັນດຶກ
ຝາກກົດໄລກົດແຊເດີ ຝາກຕິດຕາມນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ຈິດກະຕົກແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືແຕ່ກີ້ວ່າ ເສັ້ນເດືອນກໍກະໄດ້ແຫຼະ
1 ຊົ່ວໂມງ
ຄິດບໍ່ຂຶ້ນແລ້ວ
1 ຊົ່ວໂມງ 10 ຄັ້ງ ຄືອັນນີ້ເນາະ.
ລາປ້າລຸງໄປກ່ອນ ສະບາຍດີໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍດີເດີ້ ລອຍ ບາຍບາຍ
ສະບາຍດີປ້າລຸງ
ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີ້ ນອນລະ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ ພົບຄລິບໜ້າ ມາຮອດເຮືອນກັນລະ ສະບາຍດີ ພົບຄລິບໜ້າ ກົດໄລ ກົດແຊ ຝາກຕິດຕາມຊ່ອງເພິ່ງ ບາຍບາຍ ສະບາຍດີປ້າລຸງ ບາຍບາຍ.